สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากชื่อร้านครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากในเมืองกาฬสินธุ์ครับ นี่ครับผม บรรยากาศหน้าร้านครับถ้วยละยี่สิบห้าบาทครับเริ่มต้นนะครับ นะครับเราจะกินถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กก็ได้แถวถนนเสน่หาในเมืองกาฬสินธุ์ครับ โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม หกครับผม นะครับนี่แหละครับ เริ่มต้นยี่สิบห้าบาทครับก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากครับชื่อร้านสูตรไม่ต้องปรุงครับ ครับมาดูครับ นี่ครับก็ถ้วยเล็กก็จะไม่กินก็ <laughs> เจ้าของร้านก็แนะนำให้กินถ้วยใหญ่ครับแนะนำให้กินถ้วยใหญ่ดีกว่าครับนี่ครับป้ายเมนูครับผม อันนี้ ก็ชิลพานมาเห็นเปิดมาตั้งหลายมือแล้วครับ <laughs> แม่นนะพี่เนาะเปิดมาจากเดือนแล้วครับ
เก้าเดือนแล้วครับ
ก็เก้าเดือนวะโอ้แสดงว่าโดนแล้วนี่
เก้าเดือนแล้ว
ครับโดนเติบแล้วตอนนี้
<laughs> ครับ
ผมกินหลายหม่องเลยครับก๋วยเตี๋ยวนี่เมืองกสินนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากินมาอยู่
ครับผม
อยู่ละทางแถวโรงเรียนพูนฟังผมก็กินมาแล้ว
พี่เอาเส้นยังก่อน
ผมเอาเส้นเล็กครับผม
เส้นเล็กเนาะ
ครับเส้นเล็ก อ่า ครับเส้นเล็กเออเส้นเส้นมีก็ได้ป่ะพี่เส้นมีก็ได้
นี่ขาว
มีขาวก็ได้เอาเอามีขาวดีกว่าครับครับครับ ถ้ามีขาว นะครับ นี่ครับ เขาสมมติว่าเพิ่งวิธีการเฮ็ดครับของเพิ่น คือจังเว้นนี่คือคนที่มากินหลายเนาะพี่เนาะแต่ว่าช่วงนี้มันก็
ครับผม
คันเกินเที่ยงไปแล้วมันก็คือว่าล่ะ
ครับ
นี่ครับ ร้านเพิ่นนี่ดูสะอาดดีครับดูสะอาดดีมีพัดลมอยู่ข้างในร้านพร้อมนะครับท่านผู้ชมครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากเพิ่นครับ อืม อันนี้เปิดน้ำกันสองคนมาพี่ครับ
แม่นครับ
ครับครับนี่ครับเพิ่นก็เป็นเจ้าของร้านมันก็เปิดน้ำกันกับกับแฟนเพิ่นมั้งครับเนี่ย
ครับผม
<laughs> ครับ พี่เป็นคนกาฬสินธุ์นี่บ่ครับเปิดเนี่ย
แม่นครับคนกาฬสินธุ์ครับผม
โอ้ครับอ๋อนี่ครับเราจะมาเบิ่งอ่าอันนี้นะครับบัดนี้ นี่ อุปกรณ์เสริมเขาเรียกเครื่องปรุงเสริม
ครับผม
ลูกชิ้นมีเนี่ยมีหยังนะครับ
หมูครับเป็นหมู
เป็นหมู
เป็นหมูจ้ามีแต่หมู
เป็นหมูแต่ว่ามันเนี่ย
ครับ
โอ้ โอ้ใส่อันนี้น้ำ
ครับผม
อืม
น้ำตกครับผม
นี่แหละครับจะเป็นน้ำตกอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับผมน้ำตก
แล้วอ๋อ อืม
อ๋อนี่
แน่นอนแน่นอนครับผมครับ นี่ครับ <coughs>
นี่
ครับโอ้
เอาไปในร้าน
<coughs> ครับผม นี่แหละครับคือป้ายเมนู ครับ ป้ายเมนูเพิ่น มีข้าวเปล่าพร้อมขายครับข้าวเปล่าก็สิบบาท เพิ่นว่าโปรโมชั่นพิเศษว่าซั่นเพิ่นว่าครับนี่ครับโปรโมชั่นพิเศษทานก๋วยเตี๋ยวครบสิบชามเล็กฟรีหนึ่งชาม ครับฟรีหนึ่งชามเล็กยี่สิบชามเล็ก อ่า ฟรีน้ำอัดลมหนึ่งลิตรนะครับ นะ เอากินกันอันนี้ยังพี่นี่
มีมี มีเกี๊ยวกับแคบหมูครับแคบหมูทอดเอง
โอ้ เกี่ยวกับ โอ้เกี่ยวกับแคบหมูโอ้
ครับแคบหมูทอดเองครับผม
ขอเปิดเบิ่งกันนะครับเกี่ยวกับแคบหมูโอ้ยแคบหมูครับอุ
ครับเกี่ยวกับแคบหมูทอดเองครั้บ
ยคุณน่ะ โอ้ท่านผู้ชมครับแคบหมู
ครับ ครับ
อ่าโถ
แคบหมูทอด
โอ้แน่นอนแน่นอนครับโอ้อันนี้ก็เกี่ยวเนาะ
ครับเกี๊ยว
อืมเปิดให้ท่านผู้ชมฟังเบิ่งจักหน่อยนะครับพี่ เกี่ยว <coughs> สดหลายๆครับ นี่ก็เกี่ยวครับ
ครับผม
อืมเป็นตะกรอบดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับกรอบมีน้ำจิ้มครับครับ
ครับอืม นี่ก็มีผักนะครับฟังนั่นนี่นะครับท่านผู้ชมครับผู้ใดอยากหยิบก็หยิบเองเลยนะผักเด้อ ครับ ส้มผักส้มหยัง ครับมันเก็บไว้เนาะครับเนาะ อ่าเอ่อมีผักมีหยังครับมาหยิบก็หยิบกินเอง ใบโหระพาถั่วงอก <coughs> มันจัดเสิร์ฟมาให้เฮาแล้วครับ นี่ครับ อันนี้ก็ถ้าเว้าพื้นถ้วยนี่นะครับคงจะบ่แม่นถ้วยยี่สิบห้าแล้วนะครับเด้อ มันเกินยี่สิบห้าแล้วล่ะ <laughs> กินถ้วยใหญ่แล้วครับถ้วยเล็กมันก็บ่อิ่มหรอกครับเราต้องกินถ้วยใหญ่ ส่ำนี้ล่ะ ครับ นะครับ นะครับใบเมนูครับผม ครับใบเมนูครับผม ปรุงเครื่อง อืม ใส่พริกผง ใส่พริกผงใส่ถั่วดินครับ แล้วก็ต้องเติมน้ำตาลอีกอันนี้บ่ต้องแปลกใจนะครับที่ เป็นผงสีดำๆนะครับแล้วผมก็ บ่บ่อยากใส่ดอก ใส่แต่พริกผงอัน สีแดงๆก็พอ รอคนนะครับคนให้มันเข้ากัน คนเข้ากัน คนนะครับคน ก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านนี้ครับ เพิ่นสิเน้นตัดผักบุ้งสั้นๆนะครับ นี่ครับแปลกๆคือกันนะครับบ่คือจั่งร้านอื่นนะครับ ตัดผักบุ้งสั้นๆผักบุ้ง เอาแต่เน้นแต่ลำอย่างเดียวเลยครับลำผักบุ้งเลยครับ อืมรสชาติครับ ใส่ได้แล้วครับแซ่บเลย เดี๋ยวเริ่มเติมน้ำปลา เติมน้ำปลานิดนึง มาท่านใส่น้ำส้มนะครับ โอเค นี่ว่าใส่น้ำส้มครับ อืม แซ่บครับสมกับก๋วยเตี๋ยวเรือดี ร้านเพิ่นนี่ มีน้ำเครื่องดื่มขายพร้อมนะครับกัน น้ำโค้กเป๊ปซี่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือถูกปากเนี่ย ผมก็ว่ามัน มันเรื่องกับสินมาเนี่ยเดี๋ยวมีจักร้าน ส่วนมากผมเคยกิน แต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาครับส่วนมาก อยู่ในเมืองกสิณก็มีถ้วยละสิบห้าบาท ครับ
เป็นยังไงครับ
รสชาติดีครับพี่ใส่ได้เลย
นะครับ
เป็นตาขายเป็นตามีคนกินหลายเลยครับนี่เป็นตาหมานอยู่นี่
ครับ
ครับมันไปขายใกล้ มหาวิทยาลัยใกล้โรงเรียนนี่คนนี้กินหลายอยู่ดอก <laughs> ครับอืมขอให้ขายมันหมานนะพี่
ครับ
นอกจากนี้มีหยังขายพี่เฉาก๊วยมีบ่
นี่ครับครับกล้วย
โอ้มีฮอดเฉาก๊วยขายด้วยครับพี่นี่ เฉาก๊วยนะครับเฉาก๊วยนุ่มสดครับ โอ้ มีหลายอย่างเลยร้านเพิ่น
แล้วกล้วยแคบหมู
อืม คิดไปคิดมาว่าจะว่าว่าจะบ่เติมน้ำส้ม แต่ว่าเติมนิดหน่อยนะ เอามันมาเปิดที่นี่ก็จะเป็น ต้องก็ยังเป็น <coughs> ตึกแถวแหละครับ สองชั้น
เดียว
แต่ว่าหน้าร้านอาจจะ บ่ค่อยมีสถานที่จอดรถจักหน่อยครับ อาจจะจอดจอดอยู่ทางค่อนทางเลยครับผม เพราะว่าถนนแถวนี้มันแคบเนาะ แถวถนนแถวนี้ ผู้ใดเข้ามาในเมืองกาฬสินธุ์เห็น ธนาคารออมสินเนาะครับแถว วงเวียนน้ำพุในเมืองกาฬสินธุ์นะ เลี้ยวเข้ามาเลยครับ เลี้ยวขึ้นมาทางทางทิศใต้ ถนนเสน่หาครับ เลี้ยวเข้าข้างธนาคารออมสินน่ะ แถวสี่แยกวงเวียนน้ำพุนะครับ แถวแถวสี่แยก วงเวียนน้ำพุ ตรงเข้ามาอีกหน่อยนึงก็เห็น ครับถนนเสน่หาครับแถวถนนเสน่หา บอกไว้นะ ถ้าท่านผู้ชมบ่ฮู้ แขกไปแท้มามากาฬสินธุ์ครับแต่เพิ่นมาธุระถ้ามันอยากกิน ย่านเพิ่น <coughs> หาร้านบ่พ้อ <coughs> เลยบอกไว้ครับ ผมกินก๋วยเตี๋ยวในเมืองกาฬสินธุ์ก๋วยเตี๋ยวเรือกินบ่ทันเหมือนทุกร้านเลยครับ มีอีกอยู่เด้เขาเจ้าเปิดใหม่ ส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระส่วนหลาย เขาเจ้าเปิดหลายครับกับพวกกัน ก๋วยเตี๋ยวโกเด้งครับ หากินบ่ยากครับครับก๋วยเตี๋ยวอั่น พวกโกเด้งนะ พวกก๋วยเตี๋ยวอั่นชายซีหมู่นี้ครับก็หากินบ่ยาก แถวบขสหลายร้านอยู่แถวบขส ก็มี ให้กิน ถ้าผู้ใดอยากซื้อครับแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวเรือ ก็อยากหายากจักหน่อย ก็เพิ่นก็บ่ได้ค่อยเปิดอยู่แถวบขสนะ ก็ ส่วนมากก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์มันหลายครับอยู่กาฬสินธุ์บ้านผม แต่ก็ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ก็ บ่ค่อยเห็นคักปานใด แต่ว่าก็เรื่องแซ่บนี่แซ่บแน่นอนครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ บ่ผิดหวัง แต่ หากินยากจักหน่อยต้องตระเวนหาเอา มันบ่ค่อยบ่ค่อยเปิดหลายร้านนะครับ อยู่เมืองกาฬสินธุ์นี่ผมเคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาหลายร้าน ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยากินมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ยายเขียวสุโขทัยก็กินมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรือ สุโขทัยครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็เที่ยวย้ายเที่ยวนั่นนะไปเปิดหม้องใหม่ไปเรื่อย แต่เพิ่นก็ยังเปิดในเมืองกาฬสินธุ์เนาะคือเก่านะครับร้านที่ผมเคยถ่ายกินแต่กี้ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นย้ายออกจากหม้องเก่าไปเปิดอยู่ถนนเส้นใหม่ซื่อๆ อืมแซ่บอีหลีครับ น้ำซุปน้ำตก เข้มข้นขนาดครับ โอ้หมดเกลี้ยงเลยครับสุดยอดเลย หมดเลยว่ะแซ่บขนาดครับ
กาฬสินธุ์
ครับ
สาขามัน
ครับงานครับ
เริ่มต้นยี่สิบห้าบาท
ครับ ครับครับ มีอันแพนด้าพร้อมพอดีอันได้ LINE MAN พร้อม
จ้า
อ๋อ foodpanda LINE MAN ส่งได้ ผู้ใดอยากได้ก็โทรมาส่งเนาะแม่นบ่โทรมาซื้อ โอ้ ครับอืมก็ดีครับดีอยู่ ถือว่าใช้ได้
ผู้ใดขี้คร้านออกจากบ้านฝนตกฝนหยังก็ LINE MAN นั่นล่ะมารับ <laughs>
โอ้บ่ครับ
เสาร์อาทิตย์จะหมดเร็วจะปิดเร็ว
แม่นบ่
เสาร์อาทิตย์จะปิดเร็วจักหน่อย
อืม ครับ อืม มื้อนี้ลูกค้าเข้าหลายบ่พี่มื้อนี้ฝนตก
ก็ ช่วง ช่วงเริ่มเข้าห้าโมงเช้าฮอดบ่ายสอง
ช่วงเที่ยงเที่ยง
โอ้บ่ครับอืม
จ้ะช่วงนั้นลูกค้า
ช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ก็มาเรื่อยๆ
ช่วงนี้ก็สิเรื่อยๆซาซา
ครับ โอ้บ่ครับ
เรื่อยๆช่วงฝน
แล้ว
โอ
ตกก็
้
สิเงียบจักหน่อยอยู่
อืม
แต่ก็มาเรื่อยๆ
<laughs> ครับโอ้ อืม แสดงว่าลูกค้านี่ไปแต่เข้าซุมื้อเลยตั่วได้เข้าหลายซุมื้อตั่วนี้
มาแม่น
โอ้
มาช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงจั่งซี้จ้ะช่วงเที่ยงก็สิหัวหมุนกันอยู่ก็สิยากอยู่ช่วงเที่ยง
บ่ายหนึ่งบ่ายสอง
<laughs> ครับ
ช่วงนี้ก็สบายจักหน่อย
โอ้ ครับ อืม ไคดอกครับอันนี้ก็มาเช่าเปิดบ่ครับนี่จั่งใดเช่าอาคารพาณิชย์บ่
เช่าเพิ่นจ้ะ
เซาเพิ่น มันเป็น ของเพิ่นเลยแหม เอิ้นแบบใดก็บ่รู้
เป็นบ้านเรา
บ้านเป็นบ้านเลย
บ้านเรา
อืม
เรา
ครับ
เปิดไว้คนเช่า
โอ
แม่น้
อืม
สองชั้น
ครับ แม่นอยู่แต่กี้ว่าแม่นอั่นแถวแถวนี้ผมนึกว่ามัน เขาเจ้าก็มันแม่นร้านขายของกันบ่ผมก็จำบ่ได้
บ่
<coughs> ผมเคยขี่รถผ่านมานะ
แต่ก่อนจะเป็นร้านไอ้ซักรีดเครื่องเครื่องซัก
อืม
เครื่องซัก
วัน
ห้องห้องนี้ล่ะห้องนี้ห้องส้มตำแต่ก่อน
ครับ ครับ
เพิ่นเพิ่นไปแล้ว
อืม
<laughs>
อ่า
กลับมาเซาก็บ่มีผู้ใดเซาดอกมาเซาคนแรก
อืม
มันมันบ่แม่นเส้นทางผ่านปานใดนะทางผ่านก็สิคู่จั่งซี้ล่ะคู่
เป็นทาง วันวันคู่วัน
อ๋อ
ที่ไปบขส.
ขี้
จั่งซี้ ทางนี้มันเป็นซอยเข้ามาจัก
ครับ
ซอยเขามาจักหน่อย
หน่อย
ครับเออ
ส่วนมากอาศัยคนปากต่อปากเอาจั่งซี้
ครับ
มันบ่แม่นเส้นทางผ่านปานใด
ครับผมอืมนี่ล่ะเหลือช่องว่างเด้ครับนี่
แม่น
ก็เพราะว่านั่นครับท่านผู้ชมครับเหลือให้เช่าอยู่ผู้ใดต้องการมาเช่าเช่าได้แต่ว่าข้างๆนี่คือที่เห็นป้ายน่ะตัวนั้นคือร้านขายส้มตำครับ
ว่า ส้มตำ
ครับอ่าร้านขายส้มตำ
ว่า
<coughs> ว่าเขาเจ้าก็เปิดอยู่บางมื้อเขาเจ้าก็ปิดครับถัดมาก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ครับนี่